สวัสดีครับ ก็อยู่กับ greatbet หนึ่งหกแปด นะท่านผู้ชม อ่ะ เอาหน่อยแล้วกันนะครับ เอาหน่อยแล้วกัน มีสองกับห้านะ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่าครับท่านผู้ชม อือหือแปด แปดเจ็ดด้วย น้ำเงินครับท่านผู้ชม หนึ่งจุดห้า เค ป่ะ มาปะ สวยๆงามๆมาที มีกงกับเจ็ดครับ อื้อหือบอดเลยท่านผู้ชมทีนี้ เขาหกนะ เจ็ดแปดเก้า ปังมา อือหือ เจอไปสามกงเลยครับท่านผู้ชมไม้แรกโดน ไม้แรกโดนเลยนะ ลุยต่อกับไม้ที่สองครับท่านผู้ชม สาม เค ป่ะ อยู่ที่แดง มาหรือเปล่าจังหวะนี้ หกกับกงด้วย เขาเหลือห้านะ เราแปดหวานเจี๊ยบครับท่านผู้ชมไม้นี้ ไปต่อน้ำเงินครับท่านผู้ชม หนึ่งจุดห้า เค ป่ะ ต้องแบบว่าเป้งป้างมานะ จังหวะนี้ต้องเป้งป้างมานะ มีเก้าครับ บอดครับท่านผู้ชม โอ้โห ได้แค่เจ็ด <laughs> เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ย้อนไปที่แดงอีกทีดิ ไม่มาไม้นี้นี่แยกย้ายนะ แต่ถ้าตัดน้ำเงินนี่คือแย่อะเราอะ มาหรือเปล่า เป่งป้างมา แปดครับกงคนใบปะ นั่นแหละสวยงามครับ แยกย้ายเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ